มาดูต่อนะครับ การวิเคราะห์ทั้งสามแบบ แบบที่หนึ่งกัตตุรูปกัตตุสาธนะ วิเคราะห์ธรรมดาธรรมดา ไม่มีอะไรที่มันเป็นพิเศษ วิเคราะห์แบบที่สองกัตตุรูปกัตตุสาธนะลงในอัตแห่งตัดศีละ คือในรูปวิเคราะห์มันจะมีคำว่าสีเลนะมา จึงเรียกชื่อเขาว่า ลงในอัตแห่งตัดศีละ หรือลงในตัดศีละ แบบที่สามคือสมาสรูปตัดศีละสาธนะ สมาสรูปตัดศีละสาธนะ ตรงนี้นะฮะดูข้างล่างนิดหนึ่งว่าสีลังบวกอัสสะบวกอิติคำแปลแปลว่าวสิตุงอันว่าการอยู่ชนะประเทนใน ในชนบท สีลังเป็นปกติ อัสสะนะครับอัสสะตัวนี้ ถ้าเป็นอิทธิลิงก็อัสสาถ้าเป็นปุงลิงก็อัสสะมันอยู่ที่อัญญบทครับอัญญบทว่าอัญญบทมันจะเป็นศัพท์ไหนมาไม่เกี่ยวกับการันนะเกี่ยวกับลิงอย่างเดียวเป็นปกติของบุคคลนั้นอิติเพราะเหตุนั้นบุคคลนั้นชื่อว่า มี การอยู่ในป่าเป็นปกติคำแปลก็ต่างกันนะ คำแปลก็ต่างกันอันนี้แปลว่ามีการอยู่ในป่าเป็นปกติตัวนี้แปลว่าผู้อยู่ในป่าเป็นปกติอันนี้แปลว่าผู้อยู่ในป่า คำแปลมันจะต่างกันนิดนึงครับนิดหนึ่งเท่านั้น ผู้อยู่ในป่า อันที่สองผู้อยู่ในป่าเป็นปกติ อันที่สาม ผู้ ผู้มีการอยู่ในป่า เป็นปกติ คือต้องบอกว่ามีการอยู่เนี่ยเป็นปกติของเนี่ยมันมีคำว่าเป็นปกติของบุคคลนั้นคือถ้าบ่ถ้าไม่ไม่ใส่ว่ามีการอยู่ มันก็จะไม่ได้ความหมายอีกนั่นแหละก็เลยต้องใส่เข้ามา นั้นคำแปลทั้งสามคำนี้ ที่อธิบายให้ฟังก็คือ ตามรูป วิเคราะห์ ของนีปัจจัย ในนามกิจ ที่ มันมีหลักการนะครับ มีหลักการให้เรา ได้ค่อยสังเกตค่อยพิจารณาไปทีละน้อยทีละน้อย ซึ่งวันหนึ่งที่ประสบการณ์เรามี
อาจารย์ครับ
วัน
อาจารย์ครับ อาจารย์ครับข้อที่สองนั้นนะผู้อยู่ในป่าโดยปกตินะครับ
อ๋อโดยปกติ
โดยข้อที่สองโดยปกติครับ
อ่า
อาจารย์เขียนอาจารย์เขียนผิด
โดยปกตินะครับ ผู้อยู่ในป่าโดยปกติครับ อ่า เมื่อกี้ผิด อันนี้คือแม่แบบ ทีนี้พอแม่แบบก็ย้อนไปอีกนิดนึงว่าหลักการลงนีปัจจัยนะ เนี่ยครับ หลักการลงนีปัจจัย เอาแบบซอฟๆที่ไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะ ก็มีแค่ หนึ่งถึงหก หนึ่งถึงหก มันมีอะไรอยู่บ้างนะครับ เราก็ไปดูตามนั้น ดูตามหลักการ และหลักการเนี้ยไปหาได้จากหนังสือเล่มไหน นั่นแหละคือปัญหาครับ ในหนังสือศัพท์นามกิจ ของวัดสวนดอก คิดว่าหลายท่านคงจะมีแล้วนะฮะเล่มนี้ มีมีท่านใดไม่มีบ้างครับ หนังสือนามกิจวัดสวนดอก เอ่อแล้ว
ไม่มีค่ะ
ฮะ ไม่มีใช่ไหม
ค่ะ
เอ่อ แล้วก
ยังไม่มีค่ะ
็ เออ เป็นไปได้ยังไงอ่ะ วัดสวน
มีมีของ มีของที่อื่น มีแบบเป็นไวยากรณ์
เอ่อ เป็น เป็นศัพท์นามกิจนะ ศัพท์วิเคราะห์ศัพท์นามกิจอะไรประมาณนี้ นามกิจในธรรมบท หรือชื่อเล่มชื่อนี้แหละครับ เหมือนมีไฟล์แจกไฟล์อยู่ในกลุ่มต่างๆ มีท่านใดมีไฟล์บ้าง
อาจารย์ ขอดูหนังสือหน้าหนังสือหน่อยอาจารย์
เออ ผมไม่มีครับ คือผมขอไม่ได้ เพราะผมอยู่เชียงใหม่ เชียงใหม่ต้องไปรับเอง ผมเลยไม่ไปรับ <laughs>
อ๋อ ไม่ไม่หนูหนูจะขอดูหน้าหนังสือของอาจารย์นะคะ ที่อาจารย์ว่าค่ะ
หน้าหนังสือหมายถึง
ก็หนังสือที่อาจารย์บอกเมื่อกี้ค่ะ
ผม
หน้าปกอะ
หน้าปกผมก็ไม่มีครับ ไม่มีเล่มนี้แต่เคยเห็น
อาจารย์ไม่มีอาจารย์ไม่มีปลุก
ผมไม่
อ๋อค่ะ
อ่า วิเคราะห์ศัพท์นามกิจในธรรมบท ในสมาคม มหาปริญญาเหมือนมี เอ่อ เหมือนมีแจกอยู่ แล้วก็ของท่านพระมหาอะไรนะ เอ่อ ท่านพระมหาอะไรผมจำไม่ได้ วัดอรุณนะครับ ของวัดอรุณท่านใดเป็น เป็นเพื่อนทาง เฟซบุ๊ก บ้าง อริยญาโน ฉายาประโยคเก้า ที่ท่านเขียนหนังสือหลายเล่มมากเลย ท่านแจกไฟล์ ท่านแจกไฟล์เล่มนี้อยู่ ของท่านวัดอรุณนะ ฉายาอริยญาโนภาษาไทยนะ อริยญาโน น่าจะเป็นอะไรพรพรนี่แหละ ไม่ใช่วัตพรนะ อ่ะโอ
ถ้าใครมีไฟล์ส่งมาแล้วก็เดี๋ยวค่อยไปพิมพ์เอา ก็ได้
ครับมีไฟล์ แต่หนังสือศัพท์วิเคราะห์นามกิจสามารถขอได้นะครับ อยู่ในกลุ่มที่ของท่านท่าน จอมเทพเสมอฟ้าเป็นฝ่ายใน ในกลุ่ม ในกลุ่มไลน์ ท่านก็แจกอยู่ครับ มีแจกอยู่
อ๋อเดี๋ยว ผมก็เป็นเพื่อนท่านในเฟซเดี๋ยว ก็ค่อยค่อยลองเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลองถามท่านดูก็ได้
ถ้าไม่มีก็ลองถามว่ามีไฟล์ไหม เราเอามาไฟล์แต่แต่ถามว่าให้เอามาปริ้นเนี่ยผมไม่
จ้ะ
ผมไม่เห็นด้วยกับการเอามาปริ้นว่ามันเยอะมาก เราสงสัยศัพท์ไหนก็ไปดูศัพท์นั้นเราเราเปิดดูเอานะครับ
อ๋อค่ะ
อ่าโอเค อันนี้ก็คือนอกเรื่องนอกประเด็นที่มาแหล่งที่มาหนังสือหรือว่าท่านใดที่จะซื้อศัพท์นามกิจ เล่มนี้มีขายอยู่ วิเคราะห์ศัพท์นามกิจมีขายอยู่ของเอ่อท่านมหาแซมนะบาลีบาลีอะไรนะ บาลีบุ๊ก บาลีบุ๊กมีขาย วิเคราะห์ศัพท์นามกิจ
มหา
อาจารย์ของ พระมหาโพธิวงศาจารย์ไหมคะ
ไม่ใช่ครับ
ทองดี
ไม่ใช่
ไม่คนละเล่ม
ตัวนี้เป็นเป็นศัพท์นามกิจโดยเฉพาะครับ ซึ่งหลากหลายมากแล้วก็มีการอธิบาย อธิบายเพิ่มเติมด้วย ซึ่งก็ไม่ต้องไป เอ่อไม่ต้องไป ซีเรียสอะไรมากนะครับเพราะมันเป็นแค่ส่วนหนึ่งของกิจเฉยๆว่าถึงคะแนนนั้นก็มันน้อยมากครับ ที่จะทำให้เราเป็นจุดที่จะเสียคะแนนคือน้อยมาก แต่ว่าที่อธิบายเนี้ยเมื่อมาเจอแล้วก็ตัดข้อสงสัยไปเสีย ให้มันหายสงสัยไปเลย เรื่องนี้ปัจจัย แบบครบถ้วน ยิ่งกว่าการเรียนไวยากรณ์อีกครับ อันนี้ยิ่งกว่าการเรียนไวยากรณ์อีกนะที่อธิบายให้ฟังเนี่ย แต่ก็มันก็มีศัพท์ที่เราจะต้องนำไปวิเคราะห์ว่าเออสามารถวิเคราะห์อะไรได้บ้างที่ผมรวบรวมมาเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะฮะ อย่างนี้ก็คือศัพท์พวกนี้มันเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นที่มาวิเคราะห์ อย่างที่อธิบายไปแล้วนะครับว่าการที่เราจะ การที่เราจะวิเคราะห์ศัพท์ได้ เราก็ต้องแปลได้ถ้าแปลไม่ได้มันก็จะวิเคราะห์ไม่ได้ครับ พอแปลได้แล้วก็จะต้องมารู้อีกว่าเออศัพท์นี้ อะไรคือบทหน้า แล้วมันเป็นธาตุอะไร ต้องรู้สองตัวเนี้ย อะไรคือบทหน้ามันต้องเป็นธาตุอะไรอะไรคือบทหน้ามันเป็นธาตุอะไร อย่างเช่นอทินนาทายีอย่างเงี้ยครับ มันเป็นนีปัจจัยนะฮะ แล้วก็อะไรธาตุอ่ะทาธาตุอาบทหน้าอย่างเนี้ยซึ่งเป็นศัพท์ที่เราไม่คุ้นเคยเมื่อเรามาวิเคราะห์แล้วเราจะวิเคราะห์ได้อย่างไรบ้าง ก็จะต้องดึงเอาหลักของอาขยาตมาใส่ด้วย นั่นคือเรื่องของนีปัจจัยนะครับที่อธิบายไปแล้ว ถัดจากเรื่องนีปัจจัยก็เข้าสู่ เข้าสู่ภาวะเดิมของเรานะฮะ ภาวะเดิมของเราก็คืออะไรครับคือ วิชายินีผู้คลอดโดยปกติ ซึ่งศัพท์นี้เนี่ย นีปัจจัยก็จริงแต่ เขาไม่ใส่อัญญบทมาให้เราก็เลยทำให้เรางงไป ดังนั้นเมื่อมันไม่มีอัญญบทถามว่าเราจะต้องใส่อัญญบทมาไหม ก็ไม่ต้องใส่เพราะศัพท์เดิมเขาไม่มีอัญญบทอยู่แล้ว วิบทหน้าชาธาตุในความเกิดพอมีวิเป็นบทหน้าก็แปลจากเกิดก็เป็นคลอดไปนะก็วิเคราะห์ ธรรมดาธรรมดานี่แหละครับ อะไรที่แปลว่าย่อมคลอดครับย่อมเกิด คืออะไรครับวิอะไรครับวิต้องเอาไว้นะ วิอะไรฮะวิชาอะไรครับ อ่า ก็คือวิชายติเมื่อกี้เราเราเรียนวิชานีปัจจัยมาแล้วตอนนี้ ก็มาวิเคราะห์ศัพท์ที่มันใกล้เคียงกัน วิชายติ โดยปกติคือสีเล นาติ วิชายี เมื่อมันเป็นวิชายี ไม่ได้เพราะมันเป็นปุงลิงก็เป็นวิชา ยินี นะก็จะเป็นวิชายินีนะครับ ซึ่งตรงนี้อัญญบทก็คืออิทธิ เวลาแปลนะครับเวลาแปลก็แปลว่า อันว่า หญิง ใด ย่อม คลอดโดยปกติ เพราะเหตุนั้น อันว่า หญิงนั้น ชื่อว่า ผู้คลอด โดยปกติ นี้คือการวิเคราะห์ศัพท์นะครับ พอเราเข้าใจในหลักการ แม้นว่าจะเจอศัพท์มาจากไหนก็ตาม ก็สามารถโยงเพื่อมาประกอบเป็นรูปวิเคราะห์ได้ นะฮะมาประกอบเป็นรูปวิเคราะห์ได้ ลองคิดดูเถิดว่า ถ้าผมไม่อธิบายหลักการลงนีปัจจัย การวิเคราะห์นีปัจจัยแบบรอบด้านมาทั้งหมดให้ท่านฟัง แล้วอยู่ๆมาวิเคราะห์ตรงนี้ เราก็จะมีองค์ความรู้แค่ศัพท์นี้ แล้วรู้ว่าศัพท์นี้วิเคราะห์แบบนี้ แต่เราไม่สามารถโยงไปหาองค์ประกอบความรู้ของนีปัจจัยได้ แต่การได้รู้องค์ประกอบนั่นหมายถึงแม้นศัพท์อื่นๆ ที่ แม้นศัพท์อื่นๆที่มีการวิเคราะห์ ในลักษณะของนีปัจจัยนี้ เราก็สามารถทลายกำแพงแห่งความไม่รู้ได้อย่างสิ้นเชิง นี่นะครับ อันนั้นก็คือ อ่าวิธีการวิเคราะห์ตัวนี้จากวิชายินีตัวเดียวมันขยายไปอีกเยอะมาก แล้วก็อย่าลืมฮะ วิเคราะห์แล้วพยายาม นะพยายามแปลให้ได้ด้วย เพราะการแปลได้จะทำให้การวิเคราะห์ศัพท์นั้นง่ายขึ้นสำหรับเรานะครับ ง่ายขึ้นสำหรับเรานะฮะ มีข้อสงสัยไหมครับ จบแล้ววิชายินี วิเคราะห์จริงๆใช้เวลาสองนาที แต่อธิบายใช้เวลาถึงสองคลิป ยาวเหยียดเลย มีท่านไหนสงสัยเพิ่มเติมไหมครับ ถึงอาการแห่งการเป็นผู้นิ่งนะแสดงว่ารู้แล้วนะ
<laughs> ทุนยีครับอาจารย์ทุนยี
ถึงอาการแห่งการเป็นผู้นิ่งนะ อ่ะโอเคนะครับ เรื่อง นีปัจจัย วันนี้ก็คงอาจจะแทบจะไม่ได้แปลหนังสือนะวันนี้นะ <laughs> ต่อไป ตัทธิตผมไม่แข็งแรงเท่าไหร่นะ เรื่องตัทธิตเนี่ย แปลว่าเป็นเจ้าของ นะครับ แปลว่าเป็นเจ้าของ ไอ้ตัวนี้ก็ยังเป็นตัทธิตที่เป็นอิทธิลิงด้วย อันดับแรกก่อนครับ มันเป็นตัทธิตอะไรครับ มันเป็นอะไรตัทธิต พอพูดถึงตัทธิตเนี่ย จะต้องไป เอ่อ พอพูดถึงตัทธิตนะครับ จะต้องไปดูว่ามันเป็นปัจจัยอะไรในตัทธิตไหน แล้วตัทธิตแต่ละทิศ ตัทธิตแต่ละตัทธิตนะครับ มันก็มีรูปวิเคราะห์เฉพาะของมันเหมือนกับนามกิจ เช่นเดียวกัน แต่มันหลากหลายกว่า มันเยอะกว่าครับ ความหลากหลายและความเยอะ ก็เลยทำให้เกิดความยากขึ้นมาจะต่างจากนามกิจ นามกิจมันยังเป็น pattern ของมันอยู่เป็นเป็นระบบเป็นระบบ ตัทธิตก็เป็น pattern ของมันครับ แต่มันมีสิบสาม pattern ครับ สิบสามรูปแบบ แล้วมันมีการเปลี่ยนแปลงของศัพท์ ตรงนี้คำว่าเป็นเจ้าของ ซึ่งต้องบอกว่าค่อนข้างที่จะยาก แต่ถ้าเราเจอคำนี้คำว่าเจ้าของสามีอันว่าเจ้าของนะฮะ เป็นเจ้าของ อาจจะเป็นคำนามมาก่อน หรือว่าอาจจะเป็นศัพท์ไหนมาก่อนก็ หรือว่าผมเข้าใจศัพท์นี้ผิดนะ อ่า ก็เดี๋ยวก่อนนะ มันมาจากอะไรนะ สามีวันนั้นคุณเปิ้ลอะไรธาตุนะ สมธาตุใช่ไหม
ศัพท์นี้เพิ่นไม่มั่นใจมัน
สมธาตุ
ศัพท์นี้ไม่ไม่มั่นใจเหมือนกันครับอาจารย์
วันนั้นผมก็ลืมไปนะ ลืมเช็คไป
วันนั้นสามีจิใช่ไหมครับอาจารย์สามีจิกรรมวันนั้นนะ
เออสามีจิกรรมนะ